ทราบแล้วเปลี่ยน ตอนกลยุทธ์เลิกกินซ้ำ ลูกใครชอบกินซ้ำฟังทางนี้ครับ เรามีวิธีแก้ปัญหาด้วยการใช้ สี่ กลยุทธ์เลิกกินซ้ำ หัดให้กิน กินด้วยกัน ฝึกให้ทำ เปลี่ยนซ้ำให้ใหม่ มาแนะนำครับ กลยุทธ์ที่หนึ่ง หัดให้กิน การที่ลูกชอบกินของโปรดซ้ำๆ เลือกแบบเดิมๆ อาจเกิดจากการที่เขาได้รู้จักอาหารใหม่ๆน้อย ไม่หลากหลาย หรือไม่น่าสนใจ พ่อแม่ควรเปิดโอกาสให้ลูกเห็นอาหารที่หลากหลาย และมีหน้าตาดึงดูดให้ชวนกิน เพื่อให้ลูกหัดลองกิน เริ่มทีละนิดทีละหน่อย แต่หัดบ่อยๆ ก็ได้ความหลากหลายครับ กลยุทธ์ที่สอง กินด้วยกัน พ่อแม่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของลูก อยากให้ลูกกินอาหารใหม่ๆ พ่อแม่ก็ควรกินด้วยกันกับลูกนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกรู้สึกว่าถูกบังคับให้กินของใหม่ที่ไม่คุ้นเคยอยู่คนเดียว กลยุทธ์ที่สาม ฝึกให้ทำ การทำให้เด็กสนใจในอาหารวิธีหนึ่งก็คือ การให้ลูกได้ลองทำเอง ไม่ว่าจะเป็นให้ลูกปลูกผัก แล้วนำผักที่เขาปลูกมาปรุงอาหาร ก็จะทำให้เขารู้สึกอยากกินมากขึ้น หรือการให้ลูกได้ลองฝึกทำอาหารเมนูใหม่ๆ ที่พ่อแม่อยากให้ลูกลองกิน การทำอาหารด้วยตัวเองแบบนี้เป็นการสร้างแรงจูงใจในการอยากลองกินอาหารจานนั้นได้เกินครึ่งแล้วครับ กลยุทธ์ที่สี่ เปลี่ยนซ้ำให้ใหม่ ถ้าทำยังไงลูกก็ไม่ยอมตัดขาดจากเมนูโปรดจานเดิม พ่อแม่ก็ต้องเปลี่ยนเมนูโปรดซ้ำๆเดิมๆของลูกให้ใหม่ขึ้น ด้วยการเติมผสมให้กลมกลืน เช่น อยากให้ลูกกินผักชนิดใหม่ ก็หั่นผักชิ้นเล็กผสมเพิ่มในอาหารให้มีสีสันหลากหลาย หรืออยากให้ลูกลองกินเนื้อสัตว์ชนิดใหม่ ก็ใช้เนื้อสัตว์ชนิดนั้นตกแต่งจานให้ดูสวย น่ากิน เป็นต้น ถึงจะเป็นเมนูซ้ำ แต่ก็แฝงสิ่งใหม่ให้ลูกได้ลิ้มลองครับ หัวใจสำคัญในการให้ลูกเลิกกินซ้ำคือ การดึงดูดให้ลูกสนใจสิ่งใหม่ๆ พ่อแม่ลองใช้สี่กลยุทธ์เลิกกินซ้ำ หัดให้กิน กินด้วยกัน ฝึกให้ทำ เปลี่ยนซ้ำให้ใหม่ ลองดูนะครับ เพื่อให้ลูกๆรู้ว่า บนโลกนี้มีอาหารที่จะเป็นจานโปรดของลูกได้อีกเยอะแยะเลยล่ะครับ
ทราบแล้วเปลี่ยน